ทุกวินาทีของชีวิต ร่างกายเรากำลังเปลี่ยนแปลง ความคิดก็เปลี่ยนไปเช่นกันค่ะ แต่สิ่งหนึ่งที่กำหนดว่าเราจะผ่านการเปลี่ยนแปลงนั้นอย่างสงบหรือสับสน นี่คือพลังแห่ง EQ ค่ะ สวัสดีค่ะ อาจารย์ขอต้อนรับเข้าสู่ซีรีส์พิเศษ นั่นก็คือรับมือกับการเปลี่ยนแปลงด้วยพลัง EQ ค่ะ มีทั้งหมด สิบสอง ตอนนะคะ อาจารย์จะพาเราเรียนรู้วิธีเข้าใจแล้วก็ดูแลใจของเราให้เท่าทันการเปลี่ยนแปลงในชีวิตค่ะ ไม่ว่าจะเป็นในเรื่องของงาน ในเรื่องของความสัมพันธ์ ในเรื่องของสุขภาพ หรือแม้แต่ความคิดของตัวเราเอง เพราะในความจริงเราทุกคนกำลังเผชิญการเปลี่ยนแปลงอยู่ตลอดเวลา เพียงแต่บางครั้งเราไม่รู้ตัวเท่านั้นเอง เซลล์ในร่างกายเปลี่ยนแปลงทุกวินาทีค่ะ ความคิดหนึ่งผ่านไป อีกความคิดหนึ่งก็ผุดเกิดขึ้นมาทันที แต่ถ้าเราเข้าใจ EQ เราจะไม่หวั่นไหวกับการเปลี่ยนแปลงค่ะ แต่จะเติบโตจากสิ่งเหล่านี้แทน ในตอนแรกนะคะ วันนี้อาจารย์จะชวนคุยเรื่องของทำไม EQ สำคัญกว่าความเก่ง หลายคนคิดว่าความเก่งก็คือสิ่งที่จะพาเราไปถึงความสำเร็จ แต่จริงๆแล้วความเก่งพาเราไปถึงเป้าหมายค่ะ ซึ่งความเก่งที่พาเราไปถึงเป้าหมายนั้นมันเป็นเพียงช่วงสั้นๆ แต่สิ่งที่จะทำให้เรายืนอยู่ตรงนั้นได้อย่างสงบและมีความสุข นั่นคือ EQ ค่ะ คนเก่งอาจทำงานได้ดี แต่ใจไม่มั่นคง ก็ล้มได้ง่ายเมื่อสถานการณ์เปลี่ยนไป ในทางกลับกัน คนที่มี EQ ดี จะรู้เท่าทันอารมณ์ของตัวเองและผู้อื่น จะปรับตัวได้ไว และเรียนรู้จากทุกสถานการณ์ได้เสมอ และนี่คือความงดงามของการเรียนรู้เรื่อง EQ ค่ะ โลกยุคนี้นะคะไม่ต้องการคนที่เก่งที่สุดค่ะ แต่ต้องการคนที่เข้าใจตัวเองที่สุด เพราะเมื่อเราเข้าใจใจตัวเอง เราจะเข้าใจผู้อื่นได้ดีขึ้น และนี่คือหัวใจของการใช้ชีวิตอย่างสมดุลค่ะ ในตอนต่อๆไปนะคะ เราจะค่อยๆเรียนรู้วิธีใช้ EQ ในสถานการณ์ต่างๆค่ะ ทั้งเวลาที่เราจะต้องเจอกับความเปลี่ยนแปลงในชีวิต การทำงาน ความสัมพันธ์ หรือแม้แต่ในวันที่เราไม่มั่นใจในตัวเองเลย อาจารย์อยากจะชวนทุกท่าน ติดตามกันให้ครบทั้ง สิบสอง ตอนเลยนะคะ เพราะอาจารย์เชื่อว่าถ้าเราฝึกใจให้สมดุล การเปลี่ยนแปลงใดๆ ก็ไม่อาจพรากความสงบในใจเราไปได้ค่ะ และพบกับอาจารย์ในคลิปต่อไปนะคะ